สวัสดีค่ะ วันนี้ในนามตัวแทนของ Ford F นครสวรรค์ริมปิง พี่ฟางจะพาทุกท่านมาทดสอบขับ EVEREST Next Gen ตัวใหม่ค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ แล้ววันนี้เราจะให้พี่ปุ๋ยเป็นคนพาเราทดลองขับนะคะ
ครับ ครับผมได้ครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มพากันไปทดลองขับนะคะ Next Gen EVEREST Titanium Plus 4x4 ค่ะ
อันนี้ก็จะได้ลองในเรื่องของ Lane Keeping ครับ แล้วก็ Adaptive Cruise Control พร้อมกับ Centering ในกรณีที่ผู้ขับขี่นะครับ เผลอ อาจจะก้มหยิบของหรือไม่ได้มองทางนะครับ เวลาเราออกนอกเส้นทางมันจะเป็นสีส้มแล้วก็สีแดงนะครับ ตัวนี้ก็ การสั่นสะเทือนที่เข้ามาในตัวรถก็ค่อนข้างจะน้อยครับ
ค่ะ
พอมาตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ลองในเรื่องของ Lane Centering ครับ เปิด Adaptive ด้านซ้ายครับ กดปุ่มที่พวงมาลัยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ ตั้งความเร็วที่เราต้องการครับ
เพียงแค่กดเลื่อนไปใช่ไหม
ใช่ครับ
แค่กดเลื่อนไปตั้งความเร็ว
หรือจะใช้คันเร่งก็ได้ครับ พอเราไม่จับพวงมาลัยใน 12 วินะครับเขาก็จะเตือน
ค่ะ อืม ก็จะเตือน
พอเราเปลี่ยนเป็นโหมด Slippery Mode หรือถนนลื่นนะครับ รถเขาจะทำการใส่ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนที่เป็น 4 High ให้อัตโนมัตินะครับ
อันนี้พาทดลองขับเส้นทางออฟโรดจริงๆเลย สภาพถนนของจริงเลยนะคะ
รถของ EVEREST นะครับ Next-Gen EVEREST จะมีในเรื่องของ Mud and Rut นะครับ หรือโคลนร่องนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เลยในขณะขับขี่นะ
ก็คืออันนี้จะเป็นร่องน้ำของจริงนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือถ้าเราใช้โหมดนี้ต้องหยุดรถทุกกรณี
ถ้าเป็น four low ครับ
เป็น four low หยุดรถทุกกรณี
ใช่ครับ ต้องหยุดรถใส่เกียร์ว่างเท่านั้นนะครับ
ค่ะ หยุดรถใส่เกียร์ว่างนะคะ
แล้วก็ของเราอย่างที่บอกครับ เรามีกล้องช่วยนะครับ เราต้องใช้ตัวช่วยของเราเพื่อให้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ให้รถนะครับเสียหายนะครับ แล้วก็ มี Hill Descent Control นะครับ ช่วยลงทางลาดชันนะครับ ตัวนี้นะครับจะต่างจากตัวที่แล้วคือถ้าเราสามารถแตะคันเร่งเนี่ย มันจะไม่ตัดระบบนะครับยังใช้การได้อยู่นะครับ
อืม
ค่อยๆแตะคันเร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการขับออฟโรดนะครับพวงมาลัยเราเป็นไฟฟ้านะครับทำให้การขับออฟโรดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราวิ่งในเส้นทางที่เป็นแบบนี้ครับ การสั่นสะเทือนที่ขึ้นมาถึงพวงมาลัยเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับ น้อยมากนะครับ ถ้าวิ่งถนนที่เป็น ดินและมีหินกรวดลอยครับ
ค่ะ
ปกติจะต้องดีด
ใช่
อันนี้มันก็จะเงียบ
เงียบเลย
นะครับลูกค้าก็จะเห็นเลยว่า รถเดิมๆนะครับ
ค่ะ
จากโรงงานถ้าเราจะต้องแบบไปเที่ยวแล้วเจอพื้นที่ที่เป็นแบบนี้
อืม
รถมันก็ยังพาตัวมันเองไปได้นะครับโดยที่มีระบบช่วยเหลือเข้ามา
ค่ะ
ให้เรานะครับขับง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Next-Gen EVEREST ตัวใหม่ทุกท่านที่รอคอยอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะทดสอบขับ NextGen EVEREST ตัวใหม่ ขอเชิญที่โชว์รูม ฟอร์ด เอฟ นครสวรรค์ริมปิงของเราได้เลยค่ะ